I tried so hard and got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to
สวัสดีครับวันนี้นะฮะจะพามาชมนะครับแนวทางการเช็คล้างระบบนะฮะแล้วก็แต่งชุดโทนสีม่วงนะครับ ตัวนี้เจ้า Shimano นะครับ Citiga นะฮะ อาจจะเป็นรอกรุ่นเก่านะครับวันนี้ก็ จะพามาแต่งหล่อกันนะฮะ ตรวจเช็คสภาพรอกนะครับก่อนล้างเช็คระบบก็ พอใช้ได้ครับผมเดี๋ยวเช็คละเอียดตอนหลังประกอบกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาไปชมขั้นตอนนะครับการถอดชุดอะไหล่รอกนะเพื่อทำการล้างความสะอาดกันก่อนนะฮะ ตัวนี้เจ้า Citiga นะฮะ ก็สภาพมาก็ค่อนข้างสกปรกครับผมนะครับ กลับไปก็จะให้เหมือนใหม่แล้วก็หล่อๆไปเลยนะครับนะ เริ่มถอดชุดฝาครับผมนะครับตัวนี้ spool เม็ดลาเหลือข้างเดียวนะเดี๋ยวเพิ่มให้นะครับ เปิดเช็คสภาพภายในครับผม ภายในก็ ค่อนข้างแห้งไปเลยนะฮะ ก็แนะนำนะครับ สัก 2-3 เดือนนะครับส่งล้างระบบทีหนึ่งก็ได้นะครับนะเพื่อจะได้รักษาพวกอะไหล่รอกนะฮะ ตัวลูกปืนใต้เสาก็น่าจะมีปัญหาด้วยนะครับตัวนี้ นะครับเริ่มมีเสียงแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวถอดชุด ด้านหน้าบ้างนะฮะ ด้านหน้าก็ถือว่าโอ้โหคราบแน่นฝังลึกเลยนะครับ เริ่มถอดชุดเขาควายครับผม มีรอยสึกนิดหน่อยนะฮะ ชุดตัวหนอนนี้แห้งเลยนะครับ โอเคสภาพโดยรวมก็อย่างที่เห็นเลยครับผมนะฮะ ถือว่าค่อนข้างสกปรกนะฮะ เดี๋ยวมาดูหลังล้างความสะอาดกันบ้างนะฮะ ตัวนี้เจ้า Citiga นะฮะ หลังล้างเป็นยังไงบ้างครับผมโอเคเอี่ยมๆนะฮะ เดี๋ยวจะเริ่มรองพื้น ด้วยจาระบีทาระบบนะครับชั้นแรกนะครับแล้วก็ใส่แผ่นรองนะฮะ ทาจาระบีทาระบบชั้นที่2ครับผม ครับแล้วก็ประกอบชุดคานแป้นกดนะฮะประกอบชุดยกพึงพินเนียนครับผม ใส่ลูกปืนประคองพินเนียนให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ทำการ test ทดสอบนะครับชุดแป้นกดนะฮะ โอเคให้ได้ลื่นๆแบบนี้นะฮะ ส่วนชุดตัวหนอนครับชโลมจระบีของ Pinto_wat นะฮะเข้าไปนะฮะแล้วก็ประกอบชุด เขาควายนะฮะ ฝาครอบเขาควายเปลี่ยนตัวใหม่ครับผมเป็นของเลสตูดิโอนะครับโทนสีม่วงนะฮะ ส่วนหน้าลื่นๆมาแล้วนะครับส่วนลูกปืนใต้เสานะครับที่มีเสียงนะฮะก็อัปเกรดใหม่นะครับขนาด 5x9x3 1 ตัวนะฮะ ประกอบชุดเสาครับผมชโลมจระบีทาเฟืองของ Pinto_wat ไปด้วยนะฮะ เกาะกันนึบๆเลยนะครับ หลังจากนั้นเริ่มชโลมจระบีผ้าเบรกนะครับแผ่นล่างนะครับ1แผ่นนะฮะ ตัวนี้ก็จะอัปเกรดคลิกเสียงปลาลากของ Pinto_wat ไปด้วยนะครับ เริ่มประกอบชุดเฟืองครับผม ประกอบชุดผ้าเบรกแผ่นล่างนะฮะแล้วก็ใส่ชุดกรีดเสียงครับผม ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ เสียงตัวนี้ก็ ถือว่าใสเลยนะครับเสียงใสๆนะฮะ ขั้นตอนสุดท้ายชโลมจาระบีทาเฟืองนะครับ แล้วก็ ส่วนชุดฝานะฮะลูกปืนก็จะอัปเกรดใหม่นะครับขนาด 3x10x4 1 ตัวครับผม ประกอบฝาแล้วก็ ส่วน ลูกปืนฝั่งปรับคอนนะครับใช้ขนาดเดียวกันเลยนะครับ 3x10x4 นะฮะ เปลี่ยนน็อต body ใหม่ครับผมโทนสีม่วงทั้งหมด4ตัวนะฮะ วันนี้จัดชุดโทนสีม่วงนะครับ ส่วนเม็ดลานะครับ เพิ่มไป1จุดนะฮะถ้ามีจุดเดียวก็อาจจะคุมฟู่ไม่ค่อยอยู่นะฮะ ปรับคอนเลือกใช้โทนสีม่วงนะครับแล้วก็ Star Drag เป็นของโกเมซัสรุ่นปรับแต่งนะฮะ แขนเลือกใช้ของ Pinto_wat ครับผมแขนดำม่วง limited นะฮะ ตัวนี้ Shimano Citiga นะครับ ส่งมาล้างเช็คระบบใหม่ครับผม อัปเกรดคลิกเสียงปลาลากของ Pinto_wat นะฮะ เสียงนี้ใสๆเลยครับผมนะฮะเบรกแน่นๆนะฮะ อัปเกรดลูกปืนฝาปรับหน่วงนะครับแล้วก็ปรับคอน spool ครับรวมถึงใต้เสาด้วยนะฮะ ระบบความลื่นนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับลื่นๆปื๊ดๆนะฮะ ก็สำหรับนานาท่านใดที่สนใจนะครับล้างรอกแต่งรอกกับร้าน Pinto_wat ก็สามารถทักแชทพูดคุยสอบถามกันมาได้นะครับ ขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับฝากติดตามชมคลิปใหม่ๆที่ช่อง Pinto_wat ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ